แป๊ก
ว่าไงกวาง
ฉันฝากเช็คเอกสารหน่อยสิ พอดีฉันต้องไปคุยงานกับลูกค้า
น้องแป๊ก พี่ฝากถ่ายเอกสารงานที่จะประชุมตอนบ่ายสามให้พี่หน่อยสิ
อ่ะนี่ หัวหน้าฝากมาให้ บอกว่าขอก่อนเที่ยงเลยนะพี่
ก่อนเที่ยง
ป่านนี้ทำไมไม่ส่งงานอีกเหรอ ฉันบอกแล้วไงว่าอีกสองวันฉันต้องเสนอขายลูกค้าแล้ว วันนี้ฉันต้องเห็นงานที่โต๊ะแล้ว
ขอโทษด้วยนะคะคุณต้น
เฮ้ย เอาเร็วๆเร็วๆฉันรอ
แป๊ก
ว่าไงกวาง
ฉันฝากเช็คเอกสารหน่อยสิ พอดีฉันต้องไปคุยงานกับลูกค้า
ก็ได้
ฝากด้วยนะ thank you.
น้องแป๊ก พี่ฝากถ่ายเอกสารงานที่จะประชุมตอนบ่ายสามให้พี่หน่อยสิ
เอาก่อนบ่ายสามเหรอพี่โฟน
ใช่จ้ะ เดี๋ยวพี่มาเอานะ ขอบคุณมาก
เออ
พี่แป๊ก
โอ๊ย อะไรอีก
เอ้า ทำไมทำหน้าอย่างนั้นอ่ะ อ่ะนี่ หัวหน้าฝากมาให้ บอกว่าขอก่อนเที่ยงเลยนะพี่
ก่อนเที่ยง โอ๊ย นี่มันวันอะไรของฉันวะเนี่ย มีแต่คนเอางานมาให้แล้วก็มาเล่นงานอีก แล้วฉันจะทำทันไหมเนี่ย
อันไหนไม่ใช่หน้าที่พี่ทำไมไม่ปฏิเสธไปล่ะ ฉันไปก่อนนะ งานฉันก็เยอะเหมือนกัน เอ้ย เดี๋ยว พี่แป๊ก หัวหน้าฝากมาบอกว่าให้เข้าไปหาด้วยนะ หัวหน้ามีอะไรจะให้ทำ
ฮะ มีอะไรจะให้ทำอีกแล้วเหรอ แล้วไม่ได้ฝากมาในนี้เหรอ
ไม่จ้า อย่าลืมไปหานะ
โอ๊ย แล้วฉันจะทำทันไหมเนี่ย นี่ก็งาน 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 โอ๊ย เราจะเอาเวลาไหนไปเที่ยวเนี่ย เฮ้ย นี่เอาเที่ยง อันนี้ก็เอาเที่ยง อีกคนบ่ายสาม โอ๊ย หัวหน้าคะ เอกสารที่ให้ทำเสร็จแล้วค่ะ
อืม
แล้วหัวหน้าเรียกแป๊กมามีอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันมีเอกสารให้เธอทำ
ค่ะ
แต่ฉันอยากให้เธอตั้งใจทำงานนี้นะเพราะอีกสองวันเนี่ยฉันจะต้องเสนองานขายให้ลูกค้าเอง
โห หัวหน้าลงมาดูงานนี้เองเลยเหรอคะ
ใช่ ฝากด้วยนะ
ค่ะ
แป๊ก งานที่ฉันฝากไว้อะเสร็จยัง
เรียบร้อยแล้วแก นี่จ้ะ
ขอบใจจ้า
น้องแป๊ก งานของพี่อะเสร็จยัง
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
โอ้ยสุดยอดเลยขอบคุณมาก
จะเลิกงานแล้วเนี่ย โอ๊ย งานอีกเยอะเลย เอาไงดีวะ
ฉันไปก่อนนะแป๊ก บาย
เจอกันจ้ะ
จ้า
โอ้ย อีกเยอะเลยอ่ะ จะทันไหมเนี่ย โอ้ย จะเลิกงานแล้วอ่ะ อีกเยอะเลย
อ้าวคุณแป๊ก นี่ก็เย็นแล้วยังไม่กลับอีกเหรอคะ
เหลือเอกสารที่ต้องเคลียร์อีกเยอะเลยอะป้า ก็เลยต้องอยู่เคลียร์ให้เสร็จจ้ะ
โอ้โห ทำไมงานของคุณแป๊กเยอะจังล่ะคะ
ก็วันนี้ทั้งวันแป๊กมัวแต่ช่วยเคลียร์เอกสารของคนอื่นนะคะ ก็เลยยังไม่ได้เคลียร์เอกสารของตัวเองเลย แล้วก็ต้องส่งเอกสารพรุ่งนี้แล้ว ก็เลยต้องอยู่เคลียร์ให้เสร็จจ้ะ
โห แบบนี้คุณแป๊กก็แย่สิคะ ทำงานมากกว่าคนอื่น แต่เงินเดือนได้เท่ากับคนอื่น บางทีคุณแป๊กต้องลองพูดคำว่าไม่ดูบ้างนะคะ และไม่ต้องทำตามใจคนอื่นจนเกินไปอ่ะ คุณแป๊กน่าจะรู้สึกดีกว่านี้นะคะ เออ ป้าก็ พูดอะไรมากไม่ได้ด้วย ป้าขอตัวก่อนนะคะคุณแป๊ก
จ้ะป้า
ครับไม่ต้องกังวลนะครับเอกสารครบแน่นอนครับ ครับได้ครับ ขอบคุณครับครับ ครับ อืม แป๊ก ป่านนี้ทำไมไม่ส่งงานอีกเหรอ ฉันบอกแล้วไงว่าอีกสองวันฉันต้องเสนอขายลูกค้าแล้ว วันนี้ฉันต้องเห็นงานที่โต๊ะแล้ว
ขอโทษด้วยนะคะคุณต้น คือ ตอนนี้งานใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวแป๊ะจะรีบทำแล้วก็รีบเอามาวางบนโต๊ะนะคะ
เฮ้ยเอาเร็วๆเร็วๆฉันรอ
ค่ะ
แป๊ก ช่วยฉันทำงานนี้หน่อยสิ พอดีฉันจะออกไปหาลูกค้า
คงไม่ได้อ่ะกวาง ฉันยังเคลียร์งานให้หัวหน้าไม่เสร็จเลยแล้วหัวหน้าเร่งเอาด้วยอ่ะ ขอโทษด้วยนะ
โอเคไม่เป็นไรจ้ะ งั้นเดี๋ยวฉันค่อยกลับมาทำก็ได้ ไปก่อนนะ
น้องแป๊ก ช่วยพี่ทำงานหน่อยได้ไหมอ่ะ พี่จะทำไม่ทันพรุ่งนี้หัวหน้าจะเอางานแล้วอ่ะ
คงไม่ได้อ่ะพี่โฟน หัวหน้าก็เร่งงานจะเอางานฉันตอนเย็นนี้เหมือนกัน เอาแบบนี้ไหม พี่โฟนช่วยทำงานฉันสิ แล้วเดี๋ยวฉันจะช่วยทำงานพี่โฟน
อุ๊ย งั้นไม่เอาดีกว่าไปละ
พี่แป๊ก
จ๋า
พอดีว่า
หยุด ไม่ต้องพูด กลับไปจัดการด้วยตัวเองเลย
นิดนึงก็ไม่ว่างเหรอ
ไม่ได้ เสร็จแล้ว
ทำงานมากกว่าคนอื่น แต่เงินเดือนได้เท่ากับคนอื่น บางทีคุณแป๊กต้องลองพูดคำว่าไม่ดูบ้างนะคะ และไม่ต้องทำตามใจคนอื่นจนเกินไปอ่ะ คุณแป๊กน่าจะรู้สึกดีกว่านี้นะคะ
สบายใจจริง ในที่สุดงานก็เสร็จก่อนเวลาด้วยซ้ำ ในที่สุดวันนี้ก็เสร็จงานไว กลับบ้านไปหาอะไรกินอร่อยอร่อยดีกว่า เสร็จสักที วันนี้ก็เสร็จงานไวอีกวันหนึ่งแล้ว ไปหาอะไรกินร้านเดิมดีกว่า
อ้าวคุณแป๊ก จะกลับแล้วเหรอคะคุณแป๊ก
ใช่จ้ะ
แปลกจังเลยค่ะ วันนี้ทำไมคุณแป๊กกลับเร็วจังคะ
พอดีไม่ต้องนั่งทำงานที่ไม่ใช่ของตัวเองแล้วอะค่ะ ก็เลยเสร็จไว ต้องขอบคุณป้ามากนะคะ
โอ้ยขอบคุณอะไรล่ะคะคุณแป๊ก ป้าก็พูดเรื่องจริงทั้งนั้นแหละ
ไม่ค่ะป้า ถ้าป้าไม่พูดแบบนั้นในวันนั้น ป่านนี้แป๊กก็ต้องนั่งทำงานของคนอื่นอยู่ แล้วก็คงยังไม่เสร็จ แล้วก็คงยังไม่ได้กลับบ้านนะคะ ขอบคุณป้านะคะที่ให้สติแป๊กในวันนั้น
ค่ะ
ขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะคุณแป๊ก